ไปค่ะ
อ่ะคุณโบเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เนาะคนเข้าใจผิดแต่มงดราม่าคอนโทคอนเทนต์เราคุยกับคุณอเล็กว่ายังไงบ้าง
คุยกับเขาแล้วค่ะว่าไปตอบคำถามให้หน่อยนะคะ
เออเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่า
เจอแต่คุณโบไง
ใช่
อืม
ไปเจอนางหน่อยแล้วก็ถามนางเลยว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆมันแค่ไม่กี่คนหรอกค่ะที่เขามาแบบว่าอุ้ยทำไมถึงทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ มันก็ส่วนน้อยที่ไม่เข้าใจ
คน
ส่วนใหญ่ก็คือเข้าใจว่ามันคือคนเป็นแฟนกันอะ
เออมันจะแปลกอะไรใช่ไหม
คนเป็นแฟนกันถือว่าปกติ
เออเพราะว่าหลังต้องปุ๊บหวานกว่านี้หนักกว่านี้
หวานค่ะหวานแต่ถ้าอันเนี้ยคือถือว่าถูกต้องแล้วนะคือถ้าเราไปทำกับผู้ใหญ่ที่เป็นใครก็ไม่รู้อันนั้นอาจจะโอเค
เออ เออ เพราะว่าเรารู้กาละ
ใช่เรารู้เรารู้ว่าถ้าเราไม่ทำเขาก็งอนเราเราก็เลยต้องทำ
แต่เล็กก็ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมสำหรับเพราะว่าเจอแต่โบไงโบออกงานอย่างเดียวเล็กไม่ค่อยออกงาน
พี่เล็กอะหัวเราะด้วยซ้ำว่ามันแบบ จริงเหรอยังมีคน
คิดอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยบอกว่าเออก็มีแหละพี่ก็
เออ
เขาก็คอมเมนต์ก็เออสองสามคอมเมนต์อะไรเงี้ยบอก คอมเมนต์ส่วนใหญ่ happy เอ็นดู
เอออย่างนี้เล่นเป็นเหตุ
อ่าเราก็เราก็มองผ่านเหรอโบเราก็มองผ่าน
ค่ะ หนูก็หนูก็อ่านหนูชอบอ่าน
ชอบอ่าน
แล้วก็มองแล้วเราก็มองผ่านไปถึงว่าเออ ignore มันไปไม่ไม่ซีเรียสไม่ไปอะไร
อ๋อไม่ได้ซีเรียสค่ะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแฟนเราอะเขาเขาโอเค
อืม
เขาแฮป happy กับตรงนี้อะไรเงี้ย
สไตล์โบด้วยอะไรคนคิดเล่นอย่างเงี้ยอยากจะทุบไหม
อ่า
ไม่ทุบหรอก
<laughs> ดูนะดูนะเออเออ
เออเออเก็บอะไรเก็บอะไรเมื่อกี้
กำหมัดแล้ว
เออ
เออ เสกคาถาเหรอ
เออ
เออแล้วอย่างนี้มันทำให้หลังจากนี้เวลาการทำหรืออ่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า
ระวังนะ
เออหรือว่าจะทำอย่างนี้ต่อไปเพื่อให้คนมันไอ้ยเพื่อให้แบบว่าเราจะได้ทุบหาตัวทุบง่ายๆเออ
ขอบคุณจากคำถามนะคะเป็นคำถามที่ตอบยากเหลือเกิน
เออ
ก็
ใส่ซูเปอร์มาเดลมาเลย เออ
เออ
มันมีอะไรเรื่องจริงบ้างวะเนี่ย
ไปเรื่อยๆแล้ว
ไอ้จริงๆไอ้ยากไหม
ก็ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าหนูว่ามันเรารู้อยู่แล้วว่ากาลเทศะคืออะไร
อ่า
เพราะเราอยู่ในวงการบันเทิงเราก็อยู่มาถึงทุกวันนี้ เราเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนอยู่แล้วนอบน้อม
ถ่อมตน
เอาตอนถูกแล้ว
อ่อนน้อมถ่อมตนสิโอ้ยเออนั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่า
ถ่อมตน
มันก็ ปกติอืม
มันก็พยายามใช้ชีวิตปกติอะนะมันไม่ต้องมามาแสดงหรือว่าอะไร
ปกติ อย่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก
อืม
นะคะชีวิตมันเยอะแล้ว happy กันบ้างเนาะจะมาเครียดอะไรเยอะแยะ
เออ
เออจริง
ถ้าเครียด ถ้าเครียดเยอะก็ไปดูอนงสิคะ
ใช่ถ้าเครียดเยอะไปดูอนงนะคะขอบคุณเจ้าค่ะ
เออเหมือนเหมือนมันมีวี่แววว่าใกล้แล้วอ่ะใกล้จะเป็นว่าที่
นางเอกร้อยล้าน
นางเอกร้อยล้านแล้ว
รู้ไหมรู้ เก็บทรง
พี่ก็จะพูดไปบางทีถ้ามันไม่ถึงมันก็จะแบบโอ๊ย ว้ายไปถึงอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่กระแสหนัง
เขาทะยานแล้วเขาทะยานมุ่งสู่ร้อยล้านแล
กระแสหนังเขาบอกว่าดีนะ
เออเขาได้
้ว
ยังหนูเพิ่งจะห้าสิบ
เขาส่งข่าว
เขาส่ง
ล้าน
แล้วเขาส่งข่าวแล้วทะยาน
เขาส่งข่าว ทะยานมุ่งสู่ร้อยล้านไง
ใช่ใช่ใช่เธอมันใกล้แล้ว
อีกสัก ทั้งหลายขอให้
อ่า
เออ
สิ่งที่พี่พี่พูดทุกคนนะคะประสบความสำเร็จเป็นจริงด้วยเถิดสาธุพร้อมกันเอาสาธุพร้อมกัน
สาธุ
สาธุ
เอ
แต่จริงๆตอนตอนที่
เออ
อ
แล้วพวกฉันพวกฉันจะได้อะไรอ่ะในการ
ตัดสินตอน
เออ
พวกพี่อะคะอ๋อได้ค่ะ
อ่า
เออได้ค่ะ
แต่ว่าดีดีดีใจไหมที่แบบว่ากระแสคนตอบรับหนังของเราดีมาก
ดีค่ะดีใจค่ะคือจริงๆไม่ใช่แค่ทางแฟนคลับโบหรือว่าแฟนคลับหนังทางแฟนคลับพี่จีเองด้วยก็เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนคอย support ซึ่งกันและกันค่ะคอยแบบเอาใจช่วยคนนั้นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จด้วยแล้วก็ทุกคนคาดหวังว่าจะมาดูเอ่อยายไทม์ไทยเต้น Hit Me Up ในหนัง ก็ต้องรอดูนะคะว่านางจะมาเต้นหรือว่านางจะมาทำอะไรเพราะเรื่องนี้ทำไทยจึ้งมากแม่
เออ
ไม่โบตอนตัดสินใจรับรับโปรเจกต์เนี้ยอนงอ่ะเราคิดไหมว่าเออกระแสมันจะมาดีขนาดนี้
หนูค่อนข้างมั่นใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่พี่เอสพงษ์สิทธิ์กำกับด้วย
อืม
เป็นผู้กำกับมือฉมังที่เป็นนักแสดงแต่กำกับได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเลิศจริง
หนูมีบนอะไรไว้ไหม
อยาก เอออยากเป็นนางเอกร้อยล้านก็ต้องบนนะ
มีไหมแบบว่าขอให้หนังมันรายได้ดีขออะไรเงี้ย
เราไม่ได้บนอะไรค่ะแต่ก็พูดลอยๆไปว่าเออขอให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแล้วกันเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องเนี้ยก็ไม่รู้ว่าอนงอ่ะมีตัวตนจริงไหม
อืม
หรือว่าอะไรยังไงจะมีตัวตนหรือเปล่าแต่ว่าบ้านที่เราไปถ่ายทำคือบ้านจริง
เออ
ที่ มีเรื่องราวจริง
อ่า
เราก็พูดให้ผีเขาฟังว่าเออคุณพี่ผีทุกๆท่านนะคะช่วยให้ภาพยนตร์เรื่องนี้แบบดีปังๆด้วยนะคะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะทำบุญไปฝาก
ตอนถ่ายอะเหรอ
แล้วไม่กลัวเหรอโบ
ใช่ กลัว
อ้าว
หนูบอกเขาก่อนเลยว่าหนูกลัวไม่ต้องหลอกสำเร็จแน่นอน
เดี๋ยว
แล้วแล้วบอกบอกคุณผีไปลอยๆหรือว่าแบบต้องมีสิ่งตอบแทนคุณผีบ้าง
ก็เดี๋ยวผมทำบุญไปฝากค่ะถ้าครบร้อยล้านเนี่ยเดี๋ยวทำบุญแน่นอน
อ่า เออ
แล้วแหละ
ชุดใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่
เออ
ไม่นะอ่ะเดี๋ยวรอดู
การได้ขึ้นชื่อเป็น bow_maylada นางเอกร้อยล้านสำคัญกับชีวิตโบยังไงบ้างคะ
บอกเลยว่า
ว่า
เรียกยังหันอยู่ไหม
ไม่ได้ยิน ชื่ออะไรนะคะ
ต้องต่อ bow_maylada นางเอกร้อยล้าน
อ๋อ ขอบคุณนะคะคุณพี่
เออ
หรือหรือเป็นเพราะว่าเล็ก
ให้มันถึงก่อนได้ไหม
อ๋อ
ก็น่าถึงอ่ะเธอลงลงทั่วประเทศหรือเป็นเพราะว่าเล็กเขาช่วยเราโปรโมทสุดเลยเขาบอกว่าทุกคนเหมือนว่าเขาให้สัมภาษณ์ในการแบบว่ารีวิวดูหนังเสร็จว่าทุกคนเลยรู้ว่าการตกหลุมรักผมมันเป็นยังไง
โอ้
เออเขาพูดน่ารักมากอันเนี้ยอันเนี้ย
เนาะเห็นเอาเห็นแล้วใช่ไหมเออ
เป็นเป็นคำพูดที่น่ารักมาก
ทุกคนจะเข้าใจผมว่าการตกหลุมรัก
โบเมลดา
เนี่ยเป็นยังไง
ๆแต่แต่เรื่องเนี้ยคนทุกคนตกหลุมรักอนงมากๆค่ะเป็น character ที่แบบ
เออ
หนูตัวหนูเองหนูยังรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ทำไมมันมีพลังงานที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยเพื่อนหนูบางคนที่เขาแบบ รู้สึกว่าช่วงนี้อยู่ในโหมด down ๆอะไรเงี้ยเศร้าๆอะไรเขาไปดูมาแล้วเขาบอกว่าเออมันดูแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้ใจเขาอะ ซึ้งขึ้นมากๆเลยความรักของเขาที่มีให้กันและกันอะไรเงี้ยโอ้
อันนี้คุณเล็กเขาพูดมาจากก้นบึ้งหัวใจเลยเหรอ
เขาเรียกว่าขุดมาจาก
ลึก
เบื้องลึกของหัวใจออกมาให้ทุกคนได้
โอ้โห
เออ
ฟังกัน
เออ
เออ
ถ้าหยุดบอก
เออแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีกระแสจิ้นกับจีเนาะเห็น
ค่ะ
อาก็จีจีจี
ว่าเออ moment น่ารักน่ารัก
ใช่มันเป็นมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะเวลาอยู่ด้วยกัน
จีจริงจีก็กวนใช่ไหมเป็นคนกวนอยู่ถ้าจะไป
ครับ พี่จีอาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้คำว่า hot nerd ดีกว่า
อ๋อเออ
เป็น hot nerd
เออ
เขาจะมีเขาจะเป็นแบบ
เนิร์ดด้วยเหรอ
feel แบบ มีความเป็นเกมเมอร์นิดๆอะไรเงี้ยเพราะนางเหมือนเคยเล่าตอนเรียน acting ด้วยกันว่าเมื่อก่อนอะเป็นแบบ
ติดเกม
ติดเกมเล่นเกมอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็น feel นั้นจริงๆพี่จี
แต่เรื่องนี้เขาหุ่นดีมากนะ
คะ
เรื่องนี้เขาหุ่นดีมากเลยนะ
เขาหุ่นดีแต่ไหนแต่ไรแล้วแหม
แหม
นี่ดูอนงหรือดูใครอ่ะ
อ่า
ดูอนงหรือดูจี
ตีนขุดดินอนงขาวมากแน่นอน
อ่า
เออ
เออแต่พี่เล็กให้จิ้นได้ใช่ไหม
นี่จะ เออ
จริงๆมันคือการทำงาน
นี
อ่
่
ถ้าคนเอ็นดูเราในการทำงานก็โอเค
า
นี่มีโอกาสที่อนงจะได้ไปเจอพบปะกันแฟนแฟนภาพยนตร์
ก่อนหน้านี้มีไปเจอค่ะแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มียังไม่มีโปรเจกต์ที่ต้องไปนัดเจอกันแต่ว่า ครบ เท่าไหร่สักอย่างเนี่ยแหละค่ะก็จะนัดกินข้าวกัน
พี่โบช่วงนี้สุขภาพเธอโอเคเนาะไม่ได้เข้าออกโรงพยาบาลแล้วเพราะมีความรักที่หวานแหวว
<laughs>
ไม่เกี่ยวกับความรักแต่ช่วงนี้ก็ก็มีบ้างค่ะก็พักผ่อนน้อยบ้างแต่แต่ก็
เออ
เป็นเอ่อลูกที่อดทน
ลุกที่อดทน
ลูกที่อดทนแบบอดทนเก่งมากๆอดทนเก่งจนหมอแบบ
เออ
คืออะอย่างเช่นตอนที่โบไป อัลตราซาวด์ข้อเท้าใช่ไหมเขาต้องใช้แบบเลเซอร์หรือคลื่นอะไรเงี้ยปกติคนอื่นจะทนได้แค่ยี่สิบโบไปสามสิบสี่สิบแล้วหมอบอกไม่เจ็บหรอคะ
อืมอืม
หนูก็อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูทนได้ค่ะหมอมาเลยมันจะได้หายไวอะไรเงี้ย
โอ้สู้ชีวิตจัง
สู้มาแต่เด็กกว่าพี่
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ไม่ค่อยเข้าแล้วค่ะว่าซื้อเอา
อืม
<laughs>
ไม่ว่างไม่ว่างไปโรงพยาบาลอ่ะ
เออ
เออก็ก็สั่งออนไลน์เอายาเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แต่แค่ไม่ได้เข้าอันนี้
ก็มี ตอนนี้ก็เป็นอยู่
ก็หรอ
เออก็ก็สู้อ่ะเราเป็นนักสู้เพราะเรา I love my job เอางานมาอีก
เออ
เออ หรือว่าเป็นนางพี่เล็กเขาดูแลดีเขาชวนกันกินชวนกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยมันก็เลยเพิ่มเป็นยาบำรุงร่างกายเรา
แค่เห็นหน้าเขาหนูก็ชื่นใจ
กูถามต่อไม่ถูก
ทำไมเออ
ใช่ว่ะ
นักข่าวไปตอบไม่ถูกเลยนะ bow_maylada
เออ
มันเป็นมุก
เธอจะเลิกหวานกันเมื่อไหร่เนี่ย
แหม หวานไปเรื่อยเวลาเลิกหวานเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้แหละ
อ่า
เออ
ค่ะ เดี๋ยวก็เห็นกัน
เอ
เออ
เออ
แต่งเลยไหมล่า
อ
แต่ง
หวานขนาดเนี้ย
แต่งเถอะเออ
เออ
เนี่ยแม่นงมาเล็กเนี่ยิ
ก็มาขอด ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนาน
อ่ะ
เออ
แหละ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตอนนี้เลย
รอเหรอรอเหรอ
รอไหม
ไม่รู้ว่าให้ผู้ชายมา
อ่า
โอ้ย
เรา
พูดเองทำไมอ่ะ
เออ
เล่นเยอะเนาะ
เล่นเยอะมาก
เล่นเยอะจริง
เยอะเบาบ้างไหนลองเล่นเบาๆบ้างสัมภาษณ์แบบ
อ่า
เออเอาสัมภาษณ์
ซอฟ
มันจะไม่สนุก
แบบเรียบ
อืม
รอไหมคะ
ๆเออ
อ่า
<laughs>
<laughs> ไม่ได้
เออ อ่ะโอเค
โอเค
นะ
นี่คือสไตล์โมเมลดาค่ะ
เขาไม่อยากเห็นโบเรียบร้อยกันเหรอ
ไม่อยากแล้ว
เออ
มันหายไปแล้วคนนั้นอะ
ใช่